Good morning children สวัสดีนะคะ เด็กๆที่น่ารักของคุณมินทุกคน เด็กๆค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ กับการเรียนการสอนหน่วยต้นไม้มีคุณค่านะคะ เรายังเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอนะคะ เพราะช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ เด็กๆค่ะก็ยังมีเหลืออยู่นะคะ สำหรับหน่วยการเรียนรู้ของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ ในการเรียนรู้ที่ผ่านมานะคะ เด็กๆคะเราเรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ วันที่ 1 นะคะ เรารู้จักชื่อของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ วันที่ 2 เรารู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ วันที่ 3 ก็คือเมื่อวานนะคะ เรารู้จักประเภทของต้นไม้ และวันนี้นะคะวันที่ 4 นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ สำหรับวิธีการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ เราจะดูแลอย่างไรนะคะ ให้ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ประดับตกแต่งเพื่อความสวยงาม หรือต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ที่ให้ร่มเงานะคะ จะยังคงอยู่กับเราไปนานๆนะคะ เราจะมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร วันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆคะ วันนี้นะคะคุณมินก็มีเพลงนะคะ เพลงลองทายดูนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกร้องนะคะ ลองทายดูซิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางราก ฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจออกทางใบ ลมพัดใบโอนไปเอ็นมานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเนื้อเพลงนะคะ เกี่ยวกับ อะไรคะเด็กๆคะลองทายดูนะคะว่าฉันเป็นอะไรนะคะ ฉันก็คือต้นไม้นั่นเองนะคะ กินอาหารทางรากนะคะ ไม่มีปากนะคะ พูดไม่ได้นะคะ หายใจทางใบ เวลาลมพัดไปมานะคะ ใบไม้นะคะ ก็เอ็นไปเอ็นมานะคะ ค่ะสำหรับวิธีการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ วิธีที่หนึ่งที่คุณมินนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ต้นก็คือการปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ต้นไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการรักษาต้นไม้อีกวิธีหนึ่งนะคะ เผื่อต้นไม้ที่บ้านเรานะคะ มีน้อยนะคะ เราก็อยากจะขยายพันธุ์นะคะ เพื่อต้นไม้ของเรานะคะจะได้มีมากขึ้นนะคะ เราก็สามารถนำต้นไม้ที่มีอยู่นะคะ ออกมาปลูกนะคะ หรือว่ามาขยายพันธุ์เพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อต้นไม้ของเรานะคะ จะได้มีเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เมื่อเราปลูกหรือขยายพันธุ์แล้วนะคะเด็กๆคะเราก็จะต้องรดน้ำพรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ยนะคะเด็กๆคะเพื่อให้ต้นไม้ของเราเจริญเติบโตงอกงามนะคะ ก็เหมือนกับตัวเด็กๆนะคะ ตอนนี้เด็กๆยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่ที่บ้านก็จะต้องทานข้าวเยอะๆ ดื่มนมเยอะๆใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการบำรุงร่างกาย ให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะ ต้นไม้ก็เหมือนกันนะคะเด็กๆคะถ้าเราอยากให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ เราก็จะต้องหมั่นรดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้นะคะ เพื่อที่ต้นไม้จะได้มีสารอาหารนะคะ แล้วก็ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีโครงการ ปลูกป่าใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นการ รักษาต้นไม้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการปลูกป่าเพื่อทดแทนต้นไม้ที่ตายไปแล้วนะคะ ในป่าไม้หรือป่าชายเลนต่างๆนะคะ ที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยนะคะ บางครั้งก็จะมีโครงการปลูกป่าเพื่อทดแทนต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ กิจกรรมนี้นะคะเราก็สามารถชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไปช่วยกันรักษาต้นไม้ได้นะคะ ด้วยการปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะ ต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีต้นไม้นะคะ ให้ ความสดชื่นให้อากาศที่บริสุทธิ์กับเราตลอดไปนะคะ เห็นไหมคะ ภาพนี้นะคะเราก็เป็นกิจกรรมปลูกป่านะคะ เด็กๆคะอย่างเช่น เวลาที่เขาจะปลูกป่าก็จะในเนื่องในโอกาสวันสำคัญนะคะ เช่น วันพ่อวันแม่นะคะ ก็จะมีกิจกรรมปลูกป่านะคะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะคะ แล้วก็รักษาต้นไม้นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆคะวิธีการรักษาต้นไม้ที่ดีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือการที่เราไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เห็นไหมคะ ภาพนี้นะคะ มีคนใจร้ายนะคะ แอบตัดต้นไม้ใช่ไหมคะ เมื่อเราตัดต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ปลูกป่าทดแทนนะคะ ก็จะเป็นดังภาพนี้นะคะ ต้นไม้ก็จะตายใช่ไหมคะ ก็จะเหลือแต่ตอไม้นะคะ แล้วเมื่อเกิดฝนตกนะคะ หรือว่าเกิด ภัยแล้งนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าฝนตกก็จะเกิดน้ำท่วมนะคะ เพราะว่ารากของต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะ ไม่สามารถดูดซับน้ำลงไปในดินได้นะคะ ก็จะเกิดภาวะน้ำท่วมนะคะ และเมื่อถึงฤดูแล้งนะคะ ก็จะเกิดภาวะโลกร้อนนะคะ เพราะเราไม่มีต้นไม้นะคะ ที่จะช่วยดูดออกซิเจนนะคะ แล้วก็ที่จะช่วยเป็นร่มเงาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆคะ วิธีการดูแลรักษาต้นไม้ของเรานะคะง่ายๆนะคะก็คือการปลูกต้นไม้นะคะปลูกต้นไม้ทดแทนนะคะต้นไม้ที่ตายแล้วนะคะหรือเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะก็หาต้นไม้นะคะเช่นไม้ดอกไม้ประดับไม้กระถางนะคะหรือไม้ยืนต้นที่เราสามารถนำมารับประทานได้นะคะเราสามารถนำมาปลูกในพื้นที่สวนในบ้านของเราได้นะคะแล้วก็เราจะไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะเด็กๆคะเวลาที่มีโครงการนะคะร่วมกันปลูกป่านะคะเราก็สามารถอนุรักษ์ผืนป่าของเราได้ด้วยการนะคะลงทะเบียนไปร่วมกิจกรรมปลูกป่าเพื่อทดแทนต้นไม้ที่โดนตัดหรือทำลายไปนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุณมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับการเรียนรู้เรื่องวิธีการดูแลรักษาต้นไม้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันนะคะคุณมินก็มีคุณค่าพระวรสารมาให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ คุณค่าพระวรสารของเรานะคะก็คือ การคิดเพ่งสิ่งสร้างรักธรรมชาตินะคะเห็นไหมคะเด็กๆคะถ้าเรารักธรรมชาติธรรมชาติก็จะรักเราใช่ไหมคะเราดูแลต้นไม้เราดูแลธรรมชาตินะคะต้นไม้ที่เราปลูกหนึ่งต้นนะคะถ้าเราดูแลใส่ใจนะคะเขาก็จะเติบโตนะคะขึ้นมาให้เราได้ชมนะคะแต่ถ้าเราไม่ดูแลรักษานะคะต้นไม้ต้นนั้นที่เราปลูกเพียงหนึ่งต้นนะคะก็จะตายได้นะคะ วิธีการรักษาก็ง่ายนิดเดียวนะคะเด็กๆลองดูนะคะลองฝึกปลูกต้นไม้นะคะอาจจะหาต้นไม้เล็กๆนะคะปลูกในกระถางแล้วก็หมั่นรดน้ำพรวนดินนะคะเพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตช่วงนี้อยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆสามารถฝึกปลูกต้นไม้ได้นะคะชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมกันนะคะเด็กๆค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูมินขอจบการอัดคลิปวิดีโอการเรียนการสอนเกี่ยวกับวิธีการดูแลรักษาต้นไม้ไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราจะมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะในเช้าวันพรุ่งนี้นั่นก็คือเช้าวันศุกร์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ